คุณกำลังฟัง TIJ Podcast ความยุติธรรมเป็นเรื่องของทุกคน The Second Wall.
จุดเริ่มต้นตรงเนี้ย มันเริ่มจากคำพูดหนึ่งของผู้ต้องขังในเรือนจำเขาบอกว่าพี่รู้ไหมครับว่าผมน่ะตอนที่อยู่ข้างนอกอ่ะการไปดูศิลปินไร้สาระมาก แต่วันนี้ที่พี่มาผมรู้สึกว่าดนตรีแม่งโคตรมีความหมายกับผมเลย มาเจอพี่แพทเพราะว่าพี่แพทก็บอกว่าอยากได้เครื่องดนตรีมือสองเพราะว่าพี่ก็มีสอนคนข้างในด้วยผมก็ได้พี่แต่เราจะไปหาจากไหนล่ะเพราะว่าการขอเครื่องดนตรีหรือขอบริจาค ถ้าขอให้ที่อื่นมันของง่ายมากแต่เนี้ยเป็นผู้กระทำความผิดขอยาก สังคมมันขับเคลื่อนได้ ด้วยล้อสี่ล้อนะเหมือนรถ อันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนล้อหนึ่ง ถ้าล้อเนี้ยมันไม่ถูกปรับปรุงให้มันดีอ่ะ มันขับเคลื่อนไม่ได้การที่ ไปช่วยเหลือคนที่ขาดมันเป็นเรื่องที่ดีครับแต่การที่ทำคนให้คนที่ไม่ดีและกลับตัวได้ผมว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ
สวัสดีคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกับพวกเราในรายการ The Second Wall อีกครั้งหนึ่งครับผมหนึ่งสถาพรดำเนินรายการนะครับรายการ The Second Wall ของเราเนี่ยนะครับอย่างที่เราบอกไปหลาย EP แล้วนะครับเป็นรายการที่เราจะพูดถึง กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับก็คือกลุ่มผู้พ้นโทษหรือกลุ่มคนที่เคยผ่านเรือนจำมาก่อนนะครับแล้วก็โอกาสในการกลับสู่สังคมของพวกเขาเนี่ยก็จะต้องผ่านอุปสรรคซึ่งเราเรียกว่ากำแพงที่2นะครับหลายคนก็ผ่านได้หลายคนก็ผ่านไม่ได้กลับไปกระทำความผิดซ้ำใหม่เรื่องราวของพวกเขาก็จึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าจะมีประโยชน์กับผู้ฟัง ทั้งกลุ่มคนที่อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำหรือว่าคนที่อยู่ในเรือนจำแล้วกำลังจะกลับออกมาใช้ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างไร วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมหนึ่งครับใช้คำว่าดนตรีบำบัดหรือว่า Music Therapy นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่กิจกรรมใหม่ มีงานวิจัยรองรับนะครับแล้วก็มีการใช้ในการแพทย์ด้วยแต่เมื่อ เอาไปใช้ในเรือนจำเป็นอย่างไร เรามีคนอยู่คนหนึ่งครับซึ่งเขา ได้ทำกิจกรรมนี้เข้าไปในเรือนจำเป็นนักร้องดังนะครับเป็นนักร้องนำวง SDF คุณแชมป์นิตินันท์จันเดชานะครับสวัสดีคุณแชมป์ครับมาอยู่กับพวกเราวันนี้ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ คุณแชมป์ครับ ดนตรีบำบัด
ครับ
เป็นยังไงครับอธิบายให้ฟังหน่อย
คือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าดนตรีมันสามารถยกระดับจิตใจคนได้คืออย่างเราทำเพลงมันจะมีเพลงทั้งเพลงแง่บวก ก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่า มีกำลังใจในทำงาน เรา ทำเพลงอกหักบางคนก็ร้องไห้กับเพลงนั้น
ครับ
บางคนจมอยู่กับกองทุกข์กับเพลงก็มี
อืม
หรือถ้าเป็นเพลงที่ดีๆแง่บวก มันก็เสริมสร้างกำลังใจให้เขาได้เช่นกัน
อืม
ผมเลยคิดว่าดนตรีมันสามารถ กล่อมเกลาจิตใจคนได้คนที่ทุกข์คนที่เครียดก็สามารถผ่อนคลายได้ครับผม
ถ้าใครคิดนึกภาพไม่ออกลองนึกเวลาตัวเองตอนอกหัก แล้วฟังเพลงเศร้าแล้วมันเข้ากับชีวิตฉันเหลือเกิน
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ทีนี้คุณแชมป์เป็นศิลปินเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะแล้วทำไมถึงสนใจที่จะเข้าไปทำงานดนตรีบำบัดกับกลุ่มผู้ต้องขังครับมีที่มาไง
คือจริงๆเริ่มจากคุณเอมมี่แม็กซิม
อืม
เขาชวนผมมา ทำจิตอาสาเนี่ยกับโกบอยครับ
ครับ
ก็ครั้งแรกไปก็ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นที่สระบุรีก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปดูแหละตอนแรกก็รู้สึกว่า หวั่นๆใจนิดนึงมันจะน่ากลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ชายล้วนสักๆฮึ่มๆอย่างเงี้ย
อ่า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 
แล้วก็เข้าไปแล้วก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด เข้าไปแล้วรู้สึกว่าทุกคนก็ มีความสุข กับดนตรีที่ศิลปินจิตอาสานะตอนนั้นคนอื่นเขาไปเล่นก่อนผมก็ไปนั่งดูนี่แหละ
อืม ไปดูเฉยๆครั้งแรกไปดูเฉย
คือไปเล่นด้วยแต่ว่าเข้าไปแล้วมีคนอื่นเล่นก่อน
ๆอ๋อ
เขาก็มีความสุขเขาก็ยิ้มแย้ม ดีจังเลยพอเราขึ้นไปเล่นคนก็ร้องเพลงเราได้
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยในเรือนจำเขาจะฟังเพลงเราปะวะสรุปว่าเขาฟังได้เขาฟังที่เรือนจำเปิดให้ฟังคือข้างนอกฟังอะไรข้างในเขาฟังแบบนั้น
อืมอืม
ข้างในก็ร้องเพลงเราได้แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนก็เราเจ้าของเพลงมาร้องเองอะ
ครับ
แล้วเขาก็มีความสุขเหมือนคูณสองอะจากแค่
อืม
ฟังเสียงตามสายถึงแม้ว่าจะเป็น ความสุขในช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่วันเดียวเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความสุขความสุขเนี่ย ไม่ว่าจะมากหรือน้อยมันก็คือความสุข
อืม
เนี่ยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเข้ามามอบความสุขให้คนข้างใน
เพราะคุณแชมป์เชื่อว่าไอ้ความสุขเล็กน้อยๆแบบเนี้ยมันจะไปเปลี่ยนแปลงไปสร้างอะไรต่อเนื่องที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ถูกไหม
มันเหมือนกับ หยดน้ำหยดเล็กๆครับมันกระเพื่อม
อืม อืม
มันกระเพื่อมไปทิศทางไหนไม่รู้หรอกแต่ว่ามันต้องมีสักคนแหละ
อืม อืม
ที่มันได้รับขึ้นผลกระทบนี้
แล้วจากครั้งแรกเราไปนั่งดูเห็นคนมีความสุขเราร้องเพลงเราได้ปุ๊บ
ครับ
อยากทำอะไรต่อทีนี้
ก็บอกโกว่าโกครับถ้ามี ร้องเพลงอีกอะบอกผมนะเดี๋ยวผมมาร่วมด้วยถ้าผมว่างผมมาร่วมด้วย
อืม อืม
ก็โกก็ชวนมาเรื่อย จน เรารู้สึกว่า แค่ให้ดนตรีอย่างเดียวมันน่าจะไม่พอมันน่าจบแค่วันนั้น
อืม
นะครับก็จนมาเจอ พี่แพท Power Pat ซึ่งเราก็
อืม
เอาง่ายๆเราเป็นเหมือนเราเป็นตอนเด็กเราก็เป็นแบบเหมือนแฟนเพลงพี่เขาใช่ครับแล้วก็
ฟังเพลงเขา
มีโอกาสได้ไปเจอพี่แพทแล้วก็ เล่นดนตรีด้วยกันพี่แพทก็บอกว่าแชมป์ตอนนี้เหมือนว่าข้างในเครื่องดนตรีอ่ะถ้าเรียกว่าเป็นนมก็คงบูดไปแล้วพี่เครื่องดนตรีมันเสียมันแบบมันซ่อมแล้วซ่อมอีกเงี้ยครับมัน
อืม มันผิดคีย์มันเพี้ยนไปหมดละเออ
แบบถ้าเป็นหนังกองก็ต้องปะแล้วปะอีก
เออ
พี่แพทก็บอกว่าอยากได้เครื่องดนตรีมือสองเพราะว่าพี่ก็มีสอนคนข้างในด้วยผมก็ได้พี่แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะถ้าผมหาเครื่องดนตรีมาให้พี่อ่ะพี่ต้องแต่งเพลงผมเพลงนึงนะ <laughs> ประมาณนั้นครับแล้วก็
เออ
พอออกมาปั๊บแล้วก็เอ้ยใครมีเครื่องดนตรีมือสองบ้างเรามีเครื่องดนตรีมือสองเรามีกีตาร์โปร่งเพื่อนๆเรามีอย่างเงี้ย
คืออันนี้เดี๋ยวนะมือสองนี่คือหมายความว่าเราไม่ได้ไปหาซื้อใหม่เลย
คิดว่า ครับ ไม่
เราไปขอมาเลยใครมี
ใช่ก็เพื่อนๆเอ้ยมือกีตาร์มีกีตาร์มือสองไหมกีตาร์ที่แบบไม่ได้ใช้แล้วมีไหม
แต่ยังใช้ได้อยู่
อาจจะใช้ได้อยู่
อืม
อันนี้มีไหมคนนี้มีไหมก็มีคนมีแต่เราก็มานั่ง คิดถ้าเอาเครื่องดนตรีมือสองไปมันก็ไม่แตกต่างจาก ของมือสองข้างใน
อืม
มันสภาพดีกว่าก็จริงอยู่แต่ว่าอายุการใช้งานมันอาจจะไม่เท่ากับของมือหนึ่งแต่เราจะไปหาจากไหนล่ะเพราะว่าการขอเครื่องดนตรีหรือขอบริจาค ถ้าขอให้ที่อื่นเนี่ยมันของง่ายมากขอให้คนเด็กกำพร้า
อ่า
ผู้พิการอะไรเงี้ยมันของง่ายมากครับเพราะว่าเขาขาด แล้วไปเติมแต่เนี่ย
อืม
คนในเรือนจำคือคนที่ไม่ได้ขาด ครบ 32แต่เป็นผู้กระทำความผิด
อืม อืม
ขอยาก ใครไปก็จะบอกว่าเดี๋ยวขอคิดก่อน
อืม
เดี๋ยวขอคิดก่อนเดี๋ยวขอต้องรอผู้ใหญ่อนุมัติก่อนอะไรเงี้ยครับ เราก็เลย คิดว่าซื้อเองดีกว่า ตอนนั้นคือซื้อเองดีกว่า
อืม
สักชุดนึง
อืม
ก็โทรไปหารุ่นพี่ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราตอนที่เราทำวงดนตรีนะครับก็จะมีเอาของมาให้ใช้เอากลองไฟฟ้ามาให้ใช้เอา
ครับ
กีตาร์มาให้ใช้ไงครับก็ ไลน์ไปหาเขา แล้วก็โทรไปคุยว่าพี่ถ้าผมซื้อ เครื่องดนตรีสักชุดเนี่ยกลองกีตาร์เบสอย่างเงี้ย ราคาประมาณเท่าไหร่
อืม
อาจจะไม่ใช่แบรนด์ดังมากพี่ก็บอกราคาประมาณนี้ประมาณนี้ผมบอกเดี๋ยวผมอาจจะขอซื้อในราคาพิเศษได้ไหม
ประมาณนี้นี่บอกได้ไหม
60,000 70,000ครับประมาณนั้นใช่ครับผม 70,000 บาท
ทั้งชุดอืมอืม
พี่ก็บอกว่า เอางี้แชมป์ พี่ขอร่วมออกให้ชุดหนึ่งเลย ถือว่าพี่ได้ร่วมบุญด้วย น้ำตาจะไหลตอนนั้นอะ โทรหาโกบอยโกได้เครื่องดนตรี
เออเออผมฟังแล้วขนลุกเลยเนี่ยจริง
โกได้เครื่องดนตรีแบบอยู่ดีก็ได้อะไรเงี้ยแบบเราหาตอนนั้นเรามืดแปดด้านไม่รู้จะขอใครสุดท้ายเราตั้งใจว่าเราจะซื้อเองด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยจนแบบมีคนแบบเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำนะ มันเป็นเครื่องดนตรีชุดเดียวแต่ว่ามันเป็นชุดที่คนข้างในอีกเป็นหมื่นคน
ๆอืม
ตอนนั้นเหมือนถ้าจะเป็นคลองเปรมผมไม่แน่ใจ
ครับครับ
ในคลองเปรมเป็นหมื่นคนอ่ะ
ซึ่งแออัดเลยแหละที่หนาแน่นเลยแหละเออ
ใช่ใช่ใช่ครับเครื่องชุดนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบไปส่งต่อให้กับคนข้างในอีกเป็นหมื่นคนอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่า ให้แล้วนักดนตรีเล่นมีความสุข
อืม
สอนคนหนึ่งคนไม่ใช่
อืม
มันต่อยอดแตกแขนงไปได้เยอะมากเลยกับคนข้างในเงี้ยครับ
อืมอืมก็ชุดแรกก็คือสุดท้ายก็คือได้ฟรี
ได้ฟรี
อืม แล้วมันพัฒนามาเป็นโครงการยังไงครับ
ก็คือพอเริ่มหาเครื่องดนตรีได้โกบอกทำโครงการชื่อคุณเลยไหม
อืม
แล้วก็ทำต่อเนื่องไปเลย อันนี้คิดหนักแล้วเพราะว่า โอ้ไอชุดแรกเนี่ยขอมาก็ ถือว่าโชคดี
ก็ฟลุกอ่ะพูด
ฟลุกต่อไปจะขอยังไงวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็โอเคตั้งใจจะทำโครงการนี้ขึ้นมาแต่ตอนแรกเนี่ย จะว่าจะไม่ได้ทำแบบเข้าไปแจก จะให้แข่งประกวดดนตรี
อ๋อ
เพลง cover เพลงหนึ่ง
อืม
เพลงแต่งเพลงหนึ่ง
อืม
เพลงแต่งเนี่ยอันไหนชนะเนี่ยเราจะมาทำ
เอามาทำเพลงจริงๆเลยอ่า
ใช่ ใช่แล้วก็ยอดดาวน์โหลดจะให้เขา
อืม
ประมาณนั้นแต่ว่ามันพับไปเพราะว่าด้วยโควิดด้วย คือโกเนี่ยเขาก็แบบ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักแล้วก็ แบรนด์สินค้าที่เขารีวิวพวกนี้แหละ
อ่าครับ
เขาเห็น โครงการนี้แล้วก็เขาเป็น FC โกบอยด้วยเขาบอกเขาอยากร่วม
อืม
ก็เลยเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา
ชื่อโครงการอะไรครับ
ให้คนไกล ได้มีสิทธิ์
ทำไมถึงชื่อนี้
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพลงของผม
อืม
คนอยู่ไกลไม่มีสิทธิ์
อ๋อ
แล้วก็เพลงนี้ใน MV อะครับมันผมถ่ายทอดเรื่องของคนในเรือนจำ คือเหมือนกับว่าคนอยู่ไกลอ่ะ แบบ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดถึงอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เจอ
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเรือนจำเนี่ยมันขังได้แต่ร่างกาย
อืม
แต่มันขังความรู้สึกไม่ได้
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่พลิกจากชื่อเพลงเดิม
ใช่ครับ
จากไม่มีสิทธิ์เป็นได้มีสิทธิ์
ได้มีสิทธิ์ใช่ใช่ได้มีสิทธิ์ได้ฟังเพลงได้ฟังเพลงแล้วได้คิดถึง
อืม อืม โครงการนี้เราทำยังไงสรุปแล้วก็คือซื้อเครื่องดนตรีไปแจกหรือมีต้องมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นเข้าไปประกอบด้วย
คือตอนแรกเริ่มเนี่ยก็จะเป็นเล่นดนตรีแจกเครื่องดนตรีแล้วก็ plan ต่อเนื่องว่าจะมีการสอนดนตรีด้วยรวมระดมกลุ่มเพื่อนเพื่อนนักดนตรีนี่แหละ ยิ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงเข้าไปผมรู้สึกว่ามันจะยิ่งทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้น
อืม
เล่นกีตาร์ใช่ไหมพี่ เล่นกีตาร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมเอา พี่แฮกวง Clash เข้าไปสอนกีตาร์ มันมากกว่าการที่เอาครูคนหนึ่งเข้าไปสอนแต่การที่มีศิลปินเข้าไปสอนมันเป็น inspiration
อืม
มันเป็นอีกขั้นหนึ่งอันนี้ที่โปรเจกต์ที่ผมคิดไว้
อืม
ในอนาคตแล้วก็จะไม่หยุดแค่ดนตรี จะไปด้านอื่นด้วย
มีอุปสรรคไหมมีอุปสรรคในการทำโครงการแบบนี้ไหมเข้าไปในพื้นที่เรือนจำ
ครับ
ราชทัณฑ์มีกติกามีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายการสอนดนตรีจริงๆแล้วมีอุปสรรคอะไรไหมครับ
ครับ คือจริงๆแล้วการทำกิจกรรมนี้มันมีอุปสรรคตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
หนึ่งคือการขอสปอนเซอร์
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันไม่ได้มองมันไม่ได้ถูกมองเป็นภาพลักษณ์ที่ดีเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ การเข้าไปเนี่ยแต่ละเรือนจำก็มีกฎระเบียบต่างๆนานาเรื่องเวลาเข้าออกเงี้ยบางที ศิลปินบางท่านก็ เข้าใจศิลปินเนาะ
มันได้คิวมาเวลานี้นิดเดียว
ใช่ ใช่หรือแม้กระทั่ง การที่เขาทำงานกลางคืน เรา8 โมงเช้าอ่ะต้องเข้าเรือนจำอย่างเงี้ย
<laughs>
คือบางคนก็แบบ ไม่ไหว คือเราเข้าใจ หรือบางคนเข้ามาแล้วต้องมีงานต่อ การจัดการคิว การ manage คิวเนี้ย ก็จะเหนื่อยหน่อย
ครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรกับตัวผู้ต้องขังบ้างไหมครับเวลาที่เราเอาศิลปินเข้าไปเล่นหรือว่าโดยเฉพาะเวลาเข้าไปสอนเนี่ย
ครับ
เราเห็นแววตาเห็นความรู้สึกอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
โอ้เปลี่ยนไปเยอะมาก คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าจุดเริ่มต้นตรงเนี้ย มันเริ่มจากคำพูดหนึ่งของ ผู้ต้องขังในเรือนจำผมเข้าเล่นที่บางขวางประมาณ 2-3 รอบครับแล้วก็รอบที่2จะไม่ผิด
ครับ
ผมได้เดินเดินไปแล้วก็ไปนั่งได้คุยกับน้องคนนึงแบบเดินเข้ามาพี่ผมขอ คุยอะไรหน่อยได้ไหมแบบขอจับมือแบบขอกอดได้ไหมอะไรเงี้ยบอกเอ้ยได้ได้อะไรเงี้ย เขาบอกว่า พี่รู้ไหมครับว่าผมอะตอนที่อยู่ข้างนอกอะ การไปดูศิลปินการไปเที่ยวเพื่อจะไปดูศิลปินเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย ไร้สาระมาก เอาเงินไปเที่ยวไปซื้อของแบรนด์เนมไปขับรถหรูๆเขาเป็นเอเย่น เขาเรียกว่าเอเย่นรายใหญ่
เป็นทรง A ทรง A
2A เงินเยอะมากผมเที่ยวต่างประเทศผมไปซื้อของแบรนด์เนมผมรู้สึกว่าอันเนี้ย
อ่า อ่า
มันตอบโจทย์ผมกว่าผมว่าการที่ไปดูศิลปินไปกรี๊ดไปกระเด้วกระเด้วหน้าเวทีอ่ะโคตรไร้สาระเลย แต่วันเนี้ยที่พี่มา ผมรู้สึกว่าดนตรีอ่ะ แม่งโคตรมีความหมายกับผมเลย ผมไม่ต้องรอว่า เดือนไหนญาติจะมาเยี่ยม ผมไม่ต้องรอคอยเลยผมรู้ว่าพี่มาเยี่ยม ผมมีความสุขแล้ว เนี่ยรู้สึกว่าการที่เราเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การให้ดนตรี แต่มันเป็นการให้ความรู้สึกดีๆกับเขาให้ความหวังให้ประกายอะไรบางอย่างกับเขาไปโดยที่เรา ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำไป
อันนี้ก็เป็นที่มาของคำว่าดนตรีบำบัด
ครับ
คุณแชมป์ไปศึกษาคำว่าดนตรีบำบัดมาเพิ่มไหม
ไม่เคยเลย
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 แต่เรารู้ว่าเราใช้วิธีการเนี้ยมันคือการบำบัดละ
ใช่ครับใช่ใช่การมันไม่ใช่แค่ดนตรีแต่อาจจะเป็นเรื่องของการพูดให้กำลังใจด้วย ในระหว่างเพลงอะไรแบบนี้ด้วยครับ
เราคิดว่ามันมีผลยังไงกับชีวิตของเขาบ้างครับเวลาเราไปแสดงแต่ละครั้ง
ทุกอย่างมันออกจากทางแววตาและรอยยิ้ม คนอยู่ข้างในครับมันเครียดตั้งแต่วันแรกแค่วันเดียวก็ไม่มีใครอยากอยู่หรอกบางคนอาจจะรู้สึกว่า อยู่ๆไปเดี๋ยวก็คงเข้าใจก็คงยอมรับได้มันเหมือนจะเข้าใจแต่มันไม่เข้าใจหรอก มันเหมือนจะรับได้ แต่มันรับไม่ได้หรอก24ชั่วโมงผมว่าเขาเครียด บางคนนอนยังฝันร้ายเลยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแค่จุดจุดหนึ่งที่ รู้สึกว่าให้เขาได้คลายเครียดจากการที่เราเข้าไปได้ผ่อนคลายได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีเพื่อนว่ะ มีเพื่อนที่ไม่ใช่แค่เพื่อนข้างใน เป็นเพื่อนที่อยู่ข้างนอกเข้าไปหาเขาได้ไปคุยเขาได้ไปกอดได้ไปจับมือเขา แบบเนี้ยผมรู้สึกว่า การเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยออกไปเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ
อืม อืม
ผมจะบอกเสมอว่า พวกเองอะ ออกมาไม่ต้องแบบเป็นแบบพี่ก็ได้ ออกมาไม่ต้องให้อะไรใครก็ได้ ออกมาขอแค่เป็นคนปกติก็พอไม่ต้องเป็นภาระใคร
อืม
ไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้ใคร หลังจากการที่เป็นคนธรรมดาเสร็จแล้วเต็มที่แล้วค่อยเป็นผู้ให้
อืม แปลว่าคุณแชมป์เองก็มีโอกาสได้คุยกับผู้ต้องขังเยอะพอสมควรในระหว่างที่เข้าไปทำกิจกรรม
ครับ ครับ
เราเห็นปัญหาอะไรที่เขาสะท้อนให้เราฟังบ้างไหมว่าออกมาเขาก็อยากเป็นคนปกติอย่างที่คุณแชมป์ว่าเนี่ยแต่มันเป็นไม่ได้หรอกพี่คนนี้เพราะว่ามีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้มีกำแพงอย่างงู้นอย่างนี้ได้ฟังเรื่องราวแบบนี้บ้างไหมแล้วให้คำแนะนำเขายังไงครับ
ครับ โอ้มีเยอะมาก
อืม
การให้โอกาสคนเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมันต้องปลูกฝังคนข้างนอกด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าคนข้างในต้องยอมรับให้ได้สิว่าคุณมีคดีอะไรเงี้ยผมว่าทั้งสองฝั่งอ่ะมันต้องปรับจูนกัน
อืม
ไม่ใช่ทุกคนที่ออกไปแล้วจะประสบความสำเร็จ และก็ไม่ใช่คนนอกทุกคนที่จะรับคนข้างใน
อืม
เช่นกันอย่างเงี้ยผมมองว่ามันต้องเปิดทั้งสองฝั่งแล้วก็ต้องปรับ mindset คนข้างนอกด้วย
อืม
และคนข้างในเองก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นด้วยว่าเรากลับตัวได้จริงๆนะ
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งมันมีเคสเนี้ยเป็นเคสที่เป็นช่างตัดผม
ครับ
ก็ติดต่อไปน้องไปบอกที่บ้านบอกว่าเนี่ยแม่ พ่อพี่แชมป์ SDF อ่ะเขามาให้ผมไปตัดผมที่บ้านนะ
อืม
พ่อแม่บอกอะไรไหม มึงโดนหลอกหรือเปล่า
<laughs> ทำไมนะศิลปินดังต้องให้คุณลูกฉันไปตัดผมที่บ้านด้วย
โดนหลอกนะ
เออเขามีคนตัดให้อยู่แล้วเออ
ลองโดนหลอกนะเพราะว่าไปเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครไปส่งเขาเขานั่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเอง มาที่บ้านผมเขามาตัดผมแล้วเขาบอกว่าพี่แชมป์ ขอถ่ายรูปหน่อย ส่งไปให้ที่บ้านดูว่าพี่ผมมาตัดผมพี่จริงๆ ผมไม่ได้โดนหลอกนะอะไรเงี้ยก็ตัดผมก็นั่งคุยกันเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นให้ฟังเนี่ยผมก็ตัดเสร็จปั๊บผมก็ให้เขาไป
เออ
น่าจะ 500-600 อ่ะ
อืม
พี่เยอะจังเลยปกติผมตัดไม่ถึง100 80 บาทอะไรเงี้ยโอ้ไม่เป็นไรให้ค่าลงค่ารถค่าลาด้วยถือว่าพี่ให้เป็นกำลังใจ
เออ ครับ
เขาก็มีความสุขเขาก็ได้กำลังใจแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ตัดผมแหละเป็นทหาร
อ๋อเป็นทหาร
ทหารอากาศ
อืม
ก็รู้สึกว่าเราเป็นจุดหนึ่งที่ให้โอกาสคนแล้วเขาได้เหมือนได้โอกาส ไปต่อยอดต่างๆนานาจนเขาได้กลับตัวกลับใจได้ทำอาชีพ
แต่เราก็จะเห็นคนที่มีอุปสรรคที่มันผ่านไม่ได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
ก็มีครับก็มี
อืม อืมอืม แล้วเราช่วยเขายังไงใช้ดนตรีหรือใช้อะไรไปช่วยเขาเพิ่มได้ยังไงบ้างไหมฮะ
ผมว่าการพูดคุยเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนที่ติดนานๆเนี่ย
อืม
เขาโลเทคไปแล้วนะ ติดเมื่อประมาณสัก15 ปีที่แล้วเนี่ย
อืมโอ้โหโลกเปลี่ยนไปมหาศาล
โอ้โหพี่มือถือนี่เปลี่ยนแบบแล้วอะ
อืม คือพูดตรงๆว่าจริงๆถ้าเกิดไม่มีใครแนะนำอะไรเลยเนี่ยใช้ชีวิตไม่เป็นเลยนะใช้ไม่ได้เลยเออ
ไม่เป็นเลย
อืมพอทำโครงการนี้ขึ้นมาครับให้คนไกลได้มีสิทธิ์เนี่ยเอาเครื่องดนตรีเข้าไปตอนนี้ให้เครื่องดนตรีไปกี่ที่แล้วครับ
น่าจะเกือบ20ที่แล้วครับทั่วประเทศไทย
ซึ่งตอนนี้มีสปอนเซอร์หมดเลยที่ทำมา
ใช่ครับก็ไม่ใช่เจ้าเดียวบางคนก็แบบเอ้ยพี่ช่วยชุดนึง
แปลว่ามันก็มีคนเห็นว่ามันได้ผลจริงๆแล้ว
ครับ
ก็มาอยากสนับสนุน
ใช่ครับใช่แล้วผมจะบอกงี้ว่าการที่เอาเงินมาช่วยผมซื้อพวกเครื่องดนตรีเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ได้อะไรกลับไปเลยก็ต้องใจจริงๆอ่ะถึงจะเอาเงินมาลงตรงนี้ให้เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีสื่อโอ้ออกนู่นออกนี่ผมเองก็ไม่ได้ทำข่าวที่จะแบบโอ้แชมป์ไปรับรางวัลแชมป์ไปนู่นไปนี่เราก็ไม่ได้ทำตรงนั้น
คือ เออ
แต่เรารู้สึกว่าเราก็ ดีใจที่เขาเห็นคุณค่าตรงนี้โดยที่ไม่ได้บอกว่าถ้าพี่ให้เงินแชมป์ 70,000 บาทเครื่องดนตรีเนี้ยแล้วพี่จะได้อะไรบ้าง
มีศิลปินเข้ามาร่วมกับเราเพิ่มขึ้น เรื่อยๆไหมครับ
ก็มีครับมีจริงๆแล้วมีหลายคนอยากมาร่วมเยอะมาก แต่บางทีคงคิวเนาะคิวอะไรเงี้ย มันค่อนข้างยากเพราะว่า คือทำงานกับระบบข้าราชการ
อืม
ก็ต้องทำหนังสือ ไปล่วงหน้า
อืม
รออนุมัติ
อืม
บางทีอนุมัติปุ๊บ อาทิตย์หน้าต้องไปแล้ว อย่างเงี้ย
อืม
คิวไม่ได้แหละ
หาไม่ได้ละ
ใช่ครับใช่แต่ว่ามีหลายคนมาร่วมกันอยู่ครับผม
ก็มีอุปสรรคมีกำแพงอะไรพวกนี้อยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่
อาจจะไม่สูงมากแต่ว่ามัน
ครับ
ก็ยังเป็นกำแพงอยู่
จุกจิกจุกจิกนิดๆหน่อยๆได้ใบลายทางใช่
เออ มันก็ทำให้บางคนอาจจะท้อก็ได้นะใช่ไหมเออตอนนี้คุณแชมป์อยากทำอะไรต่อ
ครับ ใช่ครับ
อยากทำอะไรต่อไปจากนี้ไปจากเดิมอีกไหม
คือเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่ๆทีมงาน
อืม
เขาจุดประเด็นมาอันหนึ่ง สถานพินิจ
อืม
ผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าการปลูกฝังเด็กมันอาจจะง่ายกว่า
อืม
แล้วก็อาจจะไม่ได้อย่างที่บอกฉันอาจจะไม่ได้ลงแค่ดนตรีอย่างเดียวละ อาจจะลงไปทางพวกกีฬาด้วย
อืมครับ
เพราะว่าแชมป์เองก็สนิทกับ นักกีฬา อย่างพี่ลีซอ
โอเคเลยอ่า
เนาะแล้วก็มีพวก จักรพันธ์พรสาย สุมัญญาปุริสายอะไรเงี้ยก็แก๊งดัสกรทองเหลาอะไรเงี้ยก็คือแก๊งผมหมดเลยที่เตะบอลด้วยกันก็คือคิดว่าอยากจะต่อยอดไปทาง
ครับ
กีฬาด้วยแล้วก็มีคุยกับโกว่า อยากจะเอาอะไรที่เข้าไปฝึกวิชาชีพเขาที่แบบไม่จำเจกับ
กับส
ทางกริ่มราชทัณฑ์ใช่ครับ
งที่ฝึกอยู่ ทำไมถึงคิดจะทำกับสถานพินิจกับเด็ก เราคิดว่ามันจะสร้าง Impact ยังไงถ้าเกิดเราทำกับเด็กที่กระทำความผิดคือจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยมันมีที่ถามอย่างนี้ก่อน มันก็จะมีแนวคิดที่ในสังคมก็ถกเถียงกันอย่างเช่นว่าเด็กที่กระทำความผิดเนี่ยทำไมรับโทษเบาหรือแทบจะไม่รับโทษเลยควรจะรับโทษเหมือนผู้ใหญ่ไหมโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นคดีหนักๆในมุมมองของคุณแชมป์ที่
ครับ ครับ
เราผ่านการไปทำงานในเรือนจำมาเยอะแยะ มีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงและคิดว่าเราเอาดนตรีแล้วกีฬาไปช่วยเขาเพราะอะไรได้ยังไง
ครับ ผมว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีใครเกิดมาแล้วอยากจะเป็นคนเลว
อืม
ทุกคนอยากเป็นคนที่ถูกรักทั้งนั้นถูกไหม
ครับ
การที่มีคนที่รักเราอ่ะมันรู้สึกดีกว่าการที่แบบ มีคนมาชี้หน้าด่าเราว่าเลวไอ้ขี้คุกเนาะผมว่าทุกคนเนี่ยมันมีปม หรือคนที่ทำผิดอะไรบางอย่างเนี่ย เขา มีความผิดปกติตรงไหนหรือเปล่า การเข้าไปฟื้นฟูเข้าไปเยียวยา มันย่อมดีกว่า โอเคเขารับโทษ เป็นเรื่องปกติต้องรับโทษแต่
เขา รับอยู่แล้ว
ใช่แต่ระหว่างที่รับโทษเนี่ย ทำยังไงอ่ะให้เขา หาย จาก บางคนป่วยทางกาย บางคนป่วยทางใจ รักษายังไงได้บ้าง ดนตรีกีฬา ผมมองว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะเข้าไปรักษาเยียวยาจิตใจเขาได้
ครับ ในฐานะที่เป็นศิลปินยืนอยู่ มีสปอตไลท์ส่องเราอยู่การที่เราทำแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันจะให้โอกาสผู้ไอ้คนที่ทำความผิด
ครับ
ฉันจะเข้าไปทำงานช่วยเหลือคนที่ทำความผิด มีแฟนคลับมีเสียงอะไรที่แบบเฮ้ยทำทำไมอ่ะทำไมทำอย่างนี้ทำไมไม่ไปดูแลคนดีๆไปดูแลคนทำผิดทำไม
ครับ ครับ
เจอบ้างไหมครับ
โอ้มีอยู่แล้วครับแต่จริงๆแล้วแฟนคลับจะไม่ค่อยแฟนคลับก็จะเห็นดีเห็นงามกับเราทุกอย่างอยู่แหละ ผมมองว่าสังคมมันขับเคลื่อนได้ ด้วยล้อสี่ล้อนะเหมือนรถเนาะ อันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนล้อล้อหนึ่ง ถ้าล้อเนี้ยมันไม่ถูกปรับปรุงให้มันดีอ่ะ มันขับเคลื่อนไม่ได้การที่ ไปช่วยเหลือคนที่ขาดมันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การที่ ทำคนให้คนที่ไม่ดีและกลับตัวได้ผมว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ ทุกครั้งที่เข้าไปผมจะบอกว่า ผมเข้ามาผมไม่ได้หวังว่าทุกคนที่ดูผมต้องกลับตัวเป็นคนดี แต่ถ้ามีสักแค่หนึ่งคน ผมกำไรแล้ว
ในสังคมก็จะมีคนที่รู้สึกว่า คนทำผิดก็ควรจะต้องถูกแยกออกไปจากสังคม
ครับ
โดยเฉพาะในหน้าสื่อเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า
ครับ ครับ
ปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างเช่น คดียาเสพติดทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะถูกมองว่า
ครับ
เป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมแย่แล้วเราไปทำงานช่วยเหลือคนเหล่านี้มันมีผลต่อภาพลักษณ์ของเราไหม
ครับ ครับ มีผลต่อภาพลักษณ์ไหมจริงๆแล้วผมไม่ได้แบบไม่ได้แคร์ตรงนี้เลย
เราไม่แคร์
ผมไม่แคร์เลยตรงนี้ผมมองว่า เราทำแล้วเรามีความสุขเราทำแล้ว คนรอบข้างมีความสุข เราทำแล้วมันส่งต่อความสุขให้กับคนอื่นได้
เคยคิดไหมครับว่าเราจะมาถึงจุดนี้ จากวันแรกที่เข้าไปคุณเอมี่แม็กซิมชวนเข้าไปนั่งฟัง
ครับ
ก่อน
เอมมี่ยังบอกเลยว่า ไม่คิดว่ามันจะมาอะไรกันขนาดนี้คือผมเป็นคนทำอะไรผมทำสุด แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงแบบจุดที่แบบ สามารถที่จะ หาเงินได้เป็นล้านๆแล้วก็มาซื้อเครื่องดนตรีให้กับคนข้างใน ตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะมี potential ขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนกับ พอเราทำแล้วทำจริงจัง คนก็ สนับสนุน
ฝากถึงแฟนเพลงของ SDF หน่อยว่า
ครับ
ฟังเพลง SDF แล้วฟัง คลิปนี้ด้วยเนี่ยอยากให้เขาได้รับรู้ถึงอะไรที่เรากำลังจะสื่อสารกับทุกๆคนในสังคมเนี่ย
ครับ การให้อ่ะมันสำคัญมากๆเลย จริงๆแล้วเราอาจจะ ไม่ได้มีทรัพย์ไม่ได้มีเงิน เราไม่ต้องให้เงินก็ได้เราให้ความสุข เราให้โอกาส คนแทนก็ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่า ทานที่สูงที่สุด ไม่ใช่ทานที่ทำด้วยเงินนะแต่เป็นอภัยทาน การให้ที่ไม่ต้องมอบเงิน บางครั้งอ่ะมันสุขใจกว่า
ครับ
นั่นแหละผมอยากจะบอกแค่ตรงนั้นว่า จงมีความสุขกับการให้โดยที่แบบไม่ต้องหวังว่าเราจะได้อะไร
ครับ
มันผมว่ามันสุขใจที่สุดแหละตั้งแต่เคยทำมา
ครับขอบคุณคุณแชมป์ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณแชมป์ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับเรื่องราวของคุณแชมป์ SDF นะครับนักร้องนำวง SDF ก็อย่างที่เราบอกตอนต้นรายการนะครับว่าดนตรีบำบัดเนี่ยช่วยเรื่องจิตใจได้นะครับและการเล่นดนตรีในเรือนจำเนี่ยก็สามารถช่วยให้ผู้ต้องขังเนี่ยมีจิตใจที่ อ่อนโยนลงไม่เครียดมากเกินไปนะครับคุณแชมป์ก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ ต้องการช่วยเหลือตรงนี้อย่างที่คุณแชมป์บอกนะครับเขาเริ่มจากต้นทุนที่เป็นศูนย์ แล้วทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยกลับมามีกำลังใจหรือว่ากลับมาสู่สังคมได้ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วแต่ผมเชื่อว่า สิ่งที่คุณแชมป์ทำมาเนี่ยน่าจะ ได้กำไรไปมากกว่าหนึ่งนะน่าจะเป็น10เป็นร้อยแล้วด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เราก็จะได้คนดีสู่สังคมกลับคืนมาอีกจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ติดตามรายการของเราได้ทางช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆของ Podcast นะครับรวมถึงทาง YouTube Just Right Channel ครับ ก็วันนี้ผมหนึ่งสถาพรก็ ลาไปก่อนนะครับ EP หน้าคงจะมีเรื่องราวดีๆแบบ Exclusive เกี่ยวกับเรื่องภายในเรือนจำหรือว่านอกเรือนจำหรือว่าการกลับคืนสู่สังคมแบบนี้กลับมาให้ฟังกันอีกครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
The Second Wall.